ตอนนี้ทีมงานกำลังตัดต้นไม้อยู่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าน่าจะเป็นบ้านหลังเดียวที่ต้นไม้ขึ้นเยอะมากนะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โหสุดๆ เป็นบ้านที่รกร้างที่สุดในซอยนี้ มีคนบุกรุก ก่อนหน้านี้ตอนที่โค้ชบอยประมูลก็มีคนบุกรุกเขามีบ้านในนี้ 4-5 หลังครับเขาถือวิสาสะเอารถเข้ามาจอด ถ้าคุณไม่ใช่คนแถวนี้นะครับ คุณลำบากแน่โค้ชฟ้องแน่นอนครับผม สวัสดีครับโค้ชบอย and the Gang เว้นร้อยล้านนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อ่อนนุช 44 ทรัพย์ที่ถูกลืมนะครับ ทรัพย์ที่ถูกลืมยังไงครับ ทรัพย์ตัวนี้นะครับโค้ชบอยประมูลมาตั้งแต่ปี 59 ปัจจุบันนี้ปี 64 ผ่านมา 5 ปีนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ เน่ามากๆอีกแล้ว โค้ชบอยได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว แต่เอกสารสิทธิ์นะครับเป็นชุดโอนลอยนะครับผมโค้ชบอยประมูลมาเรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับตามหมายประกาศเลยนะครับ ตามหมายประกาศเมื่อปี 59 เห็นไหมครับตั้งแต่ปี 59 จริงๆนะครับเป็นทรัพย์ที่โค้ชบอยประมูลมาแล้ว แล้วลืมครับ ว่าเคยมีทรัพย์ตัวนี้อยู่จริงนะครับ อยากจะบอกว่าทรัพย์มันเยอะมากครับผม ต้องบอกก่อนว่าที่ใช้คำว่าทรัพย์ที่ถูกลืมนี่คือโค้ชบอยเอากำไรจากการทำธุรกิจมาซื้อจ้าไม่ใช่เอาเงินทุนมาซื้อนะครับพอมันเป็นกำไรนะครับ เราเก็บไว้ยังไงมันก็เป็นกำไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนี่ครับชุดโฉนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดโฉนดนะครับ ชุดโอนลอยทุกอย่างนะครับ เราจะไปโอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ขอให้จ่ายเงินครบก็พอครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วไปเราไปดูบ้านกันเร็วๆดีกว่าครับป้าแหมมาพร้อมกับฝนเลยนะครับผมถ้าทางจะโชคดี ตอนนี้ทีมงานกำลังตัดต้นไม้อยู่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าน่าจะเป็นบ้านหลังเดียวที่ต้นไม้ขึ้นเยอะมากนะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โหสุดๆ เป็นบ้านที่รกร้างที่สุดในซอยนี้ เพราะว่าดูจากต้นไม้ต้นไม้ไม่ใช่ของบ้านเรานะครับ เป็นต้นไม้ของเพื่อนบ้าน และแถม มีคนบุกรุก ก่อนหน้านี้ตอนที่โค้ชบอยประมูลก็มีคนบุกรุกไล่ออกไปแล้วทีนึงนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้มาทำอะไร ก็ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านแถวนี้นะครับ เอารถเข้ามาจอด เอาของเข้ามาวาง ทำเหมือนบ้านมันเลยนะครับคนงงมากคือแบบคนแถวนี้มารยาทค่อนข้างจะแย่มากเอาตรงๆเนาะแย่มากเขาบอกเลยว่าคนที่เอารถเข้ามาเนี่ยมารยาทแย่มาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่า เอาอะไรมาไว้บ้างนะครับ บุกรุกครั้งที่2นะครับ ครั้งที่1จัดการไปแล้วนี่ครั้งที่2จ้ามาดูพร้อม ๆ กัน นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ไล่ตัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเนี่ยครับบุกรุก นะครับรถบุกรุกจากเพื่อนบ้านนะครับเขามีบ้านในนี้ 4-5 หลังครับเขาถือวิสาสะเอารถเข้ามาจอด เรากำลังคุยดีอยู่ ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นศัตรูกันนะครับผมเรายังคุยดีอยู่ ก็เลยบอกเขาว่าให้รีบเอารถออกนะครับ แต่เราต้องตัดนะครับอุบัติเหตุอะไรเราไม่สนใจเพราะเราถือว่าเป็นทรัพย์สินของเราคุณเอามาต้นไม้หล่นทับเราไม่เกี่ยวนะครับ ถือว่าคุณบุกรุกนะครับ บุกรุกยังไงนะครับ มาดู อันนี้คือของเพื่อนบ้านครับเขาตัดราวระเบียงเสร็จปุ๊บเข้ามาวางไว้ เพื่อนบ้านก็คือไอ้คนที่เอานี่มาเนี่ยครับ มาวางในบ้านเรานะครับผม เห็นว่าบ้านร้างนะครับ การที่คุณจะทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ใช่คนแถวนี้นะครับ คุณลำบากแน่โค้ชฟ้องแน่นอนครับผมแต่นี่ถือว่าเราไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้าน บอกกันตรงๆ ไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ เรายังต้องอยู่เป็นเพื่อนบ้านกันต่อ ดูนะครับ เอาอะไรมาบ้างนะครับ นี่หลังคา มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ เข้ามาใช้บ้านแบบไม่ต้องเช่าอะครับ ใช้แบบฟรีๆนะครับ มีเนี่ยขี้เลื่อยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ บ้านเขาทำ built-in เอาอุปกรณ์ built-in มานั่งทำในนี้ครับผมสบายเลยนี่มีโซฟา มีโต๊ะกลม โอ้โห สบายใจฉ่ำเลยนะครับผมจำภาพวันนี้ไว้นะครับผมว่าวันนี้โค้ชบอยนะครับกำลังให้ทีมงานเข้ามานะครับ ด้วยความว่า อีกทีมหนึ่งของโค้ชบอยอยู่วชิระธรรมสาธิตใกล้ๆนี้ครับผมจากหน้างานหนึ่งมาหน้างานนี้แป๊บเดียวถึง เดี๋ยวโค้ชบอยจะทำ EP นี้เป็น EP ที่สปีดโบ๊ทอีกแล้วนะครับ บอกก่อนนะครับโค้ชบอยประมูลมาล้านต้นๆนะครับ มีคนจะขอซื้อโค้ชบอยตามสภาพนี้เลยในราคา 2 ล้านบาท แต่โค้ช ไม่ขาย เพราะอยากเอามาทำเป็น EP เพื่อให้ทุกคนได้ศึกษาครับผม ไม่ขายครับ 2 ล้านไม่ขายกำไร 3-4 แสนไม่ขาย 4-5 แสนไม่ขาย จะเอามาให้ทุกคนเรียนนะครับแล้วมาดูกัน บอกก่อนว่าอย่างเน่าแล้วเคยเคลียร์ไปแล้วทีนึงเคลียร์ต้นไม้เคลียร์แล้วนะครับแล้วผ่านมา 3-4 ปีไม่ได้ทำอะไรกับมันก็กลับมาเน่าเหมือนเดิมนะครับลองสังเกตนะครับประตูพังเพราะประตูเป็นไม้อัดธรรมดาพังแล้วนะครับแต่วงกบทำไมไม่พังครับ วงกบ ของโครงการเดิมน่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับปวกแดกไม่ได้นะครับไม้เนื้อแข็งตระกูลอะไรครับไม้สักไม้เต็งอย่างนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราทุบครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นครัวนะครับทำเป็นชุดบานเลื่อนทำเหมือนสไตล์เราเลยสูตรเราเลยแต่จำภาพวันนี้ไว้นะครับว่าอย่างเน่าเลยห้องน้ำไม่ต้องพูดถึง สายไฟไม่ต้องพูดถึงครับตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วครับตั้งแต่เมื่อปี 59 ถูกถอดไปหมดแล้วนะครับเน่ามากๆฝ้าเฟอร์ไปแล้วเห็นไหมเมื่อกี้โค้ชนะครับให้ทีมงานนะครับลองขึ้นไปดูก่อนเพราะอะไรครับดูจากสภาพบันไดแล้วกล้าขึ้นไหมโค้ชก็ยังรักครอบครัวอยู่นะครับผมโค้ชก็ยังมีอะไรที่ต้องดูแลนะครับผมมีน้องหมา 17 ตัวที่ต้องดูแลนะครับ ดูนะครับดูสภาพนี้กล้าขึ้นไหมล่ะ นะครับแต่ทีมงานขึ้นไปแล้วนะครับบอกเหยียบได้สบายครับโค้ช นั้นเราก็ขึ้นไปดูกันครับป้าไปดูกันสดๆทีมงานเดินดีๆนะครับผม แต่ถือว่าบันไดยังแข็งแรงอยู่นะครับผมน้ำรั่วลงมาจากข้างบนนะครับเดี๋ยวเราต้องซ่อมฝ้าทาสีทำใหม่หมดนะครับเราขึ้นมาบริเวณชั้น2แล้วบันไดทุกอย่างยังถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคบันไดนะครับผมเสร็จปุ๊บพื้นนะครับอย่างที่บอกโค้ชบอยซื้อมาเมื่อปี 59 ก็ล้างเน่าๆแล้วเน่าแบบโคตรเน่าโคตรเน่า ประตูทุกอย่างยังเป็นสภาพเมื่อปี 59 คือผุพังหมดพื้นปาเก้เดี๋ยวเราจะเลาะออกแล้วเปลี่ยนเป็นแกรนิโต้จำภาพวันนี้ไว้ว่าเน่าขนาดไหนไม่มีชิ้นดีตัวนี้เอาแต่โค้งอีกแล้วจ้ะท่าน ห้องน้ำเป็น2ประตูเพราะว่าต้องใช้ร่วมกับห้องนี้กับห้องนี้เพราะว่าเขาเอาห้องน้ำเป็นประตูเมนหลักนะครับก็คือเป็นประตูห้องน้ำแบบ two way นะครับผม ห้องน้ำด้านหลังนะครับสบายแล้วค่ะนะครับห้องนอนด้านหลังผู้ผิดนะครับห้องนอนเล็กด้านหลังนะครับก็คือ ทำใหม่หมดครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งหลังนะครับ ฟาเฟอร์ไปแล้วจ้า bye bye แต่โครงสร้างดีนะครับคานใหญ่เสาใหญ่นี่คือข้อดีของบ้านมือสองป้าเราขึ้นไปดูชั้น3กันต่อครับ ค่อยๆเดินนะจ๊ะค่อยๆเดินนะครับหลังคานะมันรั่วนะครับแผ่นใสเนี่ยน้ำกระเด็นลงมานะครับฝนตกแบบละอองนะครับไม่ได้ตกหนักมากนะครับ ทีมงานเดินดีๆนะครับผมค่อยๆเดินนะจ๊ะ แต่ต้องสะดุดไปเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้น3นะครับที่ตึกนี้นะครับก็จะเป็นตึกสไตล์แบบนี้นะครับแต่ฝั่งนู้นจะ4ชั้นแต่ของเราจะ3ชั้นนะครับแต่เราจะปรับปรุงรีโนเวทให้สวยหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้าน Queen Place นะครับอ่อนนุช44ถ้าโค้ชจำไม่ผิดในหมายประกาศมันจะบอกครับว่าเราซื้อทรัพย์ที่ไหนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจำไม่ได้จริงๆนะครับจำไม่ได้จริงๆว่าซื้อเมื่อไหร่อะไรยังไงเป็นทรัพย์ที่ถูกลืมนะครับ หมู่บ้าน Queen Place เฟส1นะครับผมซอยอ่อนนุช44นะครับเขาจะให้แผนที่แบบนี้ นะครับให้กับผู้ที่ประมูลได้เขาเรียกว่าหมายประกาศครับผมเรามาดูนะครับผมนี่คานใหญ่เสาใหญ่นะครับโครงสร้างดีมาก แล้วก็มีอ่างอาบน้ำซึ่งโค้ชจะเอาออกครับผมอ่างอาบน้ำไม่เอาครับเพราะมันเอาแล้วนะครับทุบออกแล้วทำให้ห้องน้ำมันดูกว้างนะครับมีห้องนอนหลังอีกเท่ากับว่าเป็น4นอนนะครับ3น้ำนะครับ1ห้องโถงก็คือชั้น1จะเป็นห้องโถง1ห้องครัวนะครับและ1โรงจอดรถทำออกมาต้องบอกก่อนว่าสวยแน่นอนวันนี้ถือโอกาสนะครับมาเปิดบ้านให้ทุกคนดูว่าก่อนทำเป็นยังไงนะครับผมผ่านมา5 ปีนะครับซื้อมาตั้ง5 ปียังไม่ได้ไปโอนนะครับเป็นชุดโอนลอยนะครับเราจะไปโอนที่กรมที่ดินเมื่อไหร่ก็ได้อย่าทำโฉนดหรือชุดโอนลอยหายไม่งั้นงานเข้าครับผมสุดท้ายนี้โค้ชบอยอยากให้ติดตามนะครับและอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง Subscribe และติดตามโค้ชบอยนะครับโค้ชบอยเป็นโค้ชท่านเดียวที่สอนประมูลแล้วมีทรัพย์เยอะมากและเป็นคนเดียวที่ ทำหลักสูตรนี้ครับผม ที่คิดและทำหลักสูตรนี้ต้องบอกว่าโค้ชบอยมือหนึ่งเลยดีกว่าในเรื่องประมูลฝากโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านและฝากคอร์สดีๆของโค้ชบอยที่จะเกิดขึ้นนะครับใครสนใจทำอาชีพนักประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีฝากกดติดตามโค้ชบอยและติดตามผลงานโค้ชบอยกันนะครับอยากรวยด้วยอสังหาจากกรมบังคับคดีต้องเรียนกับโค้ชบอยเท่านั้น ทรัพย์ประมูลไว้ใจผมแล้วเจอกันใน EP หน้าบ๊ายบายครับ